ติดตามข่าวสารนะคะ และเรื่องราวต่างๆของ Dailynews ได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ มา subscribe กันที่ Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ รู้ทุกเรื่องแน่นอนค่ะ
ข่าวนี้ก็เป็นข่าวชาวบ้านชาวบ้านหน่อย
ก็
อืม
นะ
ชาวบ้านบนสลดใจนะครับ
เออคนเศร้าๆใจ
ก็น่าเห็นใจนะครับอืม
เออนะเรื่องนี้ก็คือ มีมีเหมือนกับนายทุนคนหนึ่งแอบอ้างตัวเองเป็นนายทุนนะหน้าหมู
มีในหน้ามีในหน้ามันติดต่อ
เออแล้วก็ เออ
นะฮะให้ให้ชาวบ้าน
เออ
ครอบครัวทำกับเขาเรียกข้าวกล่องข้าวกล่องแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ไข่ต้มอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เออ
ส่งโรงงานที่พิษณุโลก
อืม
อ๋อ
โดยชาวบ้าน คนที่ว่าเนี่ยรู้สึกชื่อใช้นามสมมุตินะชื่อคุณจุ๋ม
อืม
คุณจุ๋มแล้วกันนะครับคุณจุ๋มเนี่ยอยู่อยู่หมู่แปดที่แปดนะครับตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
อ่า
ก็ เหมือนก็ถูกหลอกนะครับ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการทำสัญญากับ คนที่รู้จักเนี่ยบอกว่า จะ จ้างให้ส่งข้าวกล่องและน้ำดื่มให้กับโรงงานใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
อืม
มีระยะเวลาสัญญาจ้างห้าปีนะครับ
อืม
โดยข้าวกล่องเนี่ยให้ส่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละ หนึ่งหมื่น กล่องนะครับ
โอ้เยอะนะ
น้ำดื่มบรรจุขวดส่งวันเสาร์อาทิตย์วันละ หนึ่งหมื่น ขวดนะครับ
อืม
และไข่ต้มส่งวันจันทร์และวันศุกร์วันละ สามหมื่น ฟอง
อืม
อืม
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ก็เริ่มทำสัญญากันอ่าเริ่มตั้งแต่เริ่มให้ทำตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ใช่ครับ
วันสองวันนี้เอง เออ
ก็มีการจ่ายสัญญาเป็นค่าสัมปทานด้วยนะ
อืม
รวมแล้วก็ หนึ่งแสนหกพัน บาท
คือต้องเสียเงินให้กับไอ้คนติดต่อด้วยแสนกว่าแล้วตัวเองก็ต้องเรียกว่าไป
ใช่ ใช่ ต้องลงทุน
ระดมทุนน่ะ
อ่าลง
ซื้อหม้อหุงข้าวกระทะเตา
อ่า ครับใช่
แก๊ส นะ
ครับ
เงินก็ไม่พอก็ต้องเอารถไปจำเข้าไฟแนนซ์
เงินเอารถเข้าไฟแนนซ์อืม
เออ
เอาเงินมาระดมทุนเพราะคิดว่า
ครับ
ครับ
โอ้โหยอดนี่ถล่มทลายแน่นอน
อ่าคิดง่าย
กินยาว
กินยาว
คุณอัจฉริยาคิดง่ายๆ
ภาษาชาวบ้านนี่กินยาว
กำไรแค่วันละ กล่องละยี่สิบบาทวันหนึ่งสองแสนแล้วนะหมื่นกล่อง
อืม ครับ
อ่ะเอาละเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เสียหายคนนี้เลยนะเราใช้นามสมมติว่าคุณจุ๋มก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณจุ๋มครับ
อ่า ครับ ครับ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าที่มาที่ไปของการเรียกว่าถูกหลอกแล้วกันนะครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เอ่อเกิดขึ้นที่อุตรดิตถ์นะคะ
ครับ ย
อ่าเพราะว่าพอดี
ยังไงฮะเชิญเลยฮะ
เกิดขึ้นที่อุตรดิตถ์พอดีผู้เสียหายน้องที่เขาเสียหายเนี่ย เขา เขาได้รับการติดต่อมาจากเอ่ยชื่อได้เปล่าไม่รู้
ครับได้เลยครับ
เอ่ยชื่อมาเอ้ยคือคนชื่ออิ๋วค่ะ
อ่าคุณอิ๋ว
อ่าคุณ
ชื่ออิ๋ว
นะ
อิ๋วนะ
อ่า
อยู่พญาแมน
ครับ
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 อ่าอยู่พญาแมนจังหวัดพิษณุโลกอะนะคะเพราะอยู่ใกล้
อืม
อ่าแต่ว่าพวกหนูเนี่ยอยู่อุตรดิตถ์กัน
ครับผมคุณอิ๋วมายังไง
ครับครับ
อ่าเขาเคยมาคือคือน้องคนเนี้ยที่เสียหายเนี่ยเขาเคยทำต้นไม้อยู่แล้วแบบว่าถูกจ้างไปทำเขาก็เลยรู้จักกัน
ครับ ครับ
บังเอิญตอนนั้นช่วงนั้นคือเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็มีปัญหา
อืม
อ่าถูกโกงค่าถูกโกงถูกถูกโกงเงินไข่นะทำไข่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือเดือดร้อนแหละเขาก็เลยโพสโพสเฟซไประบายไปนั่นแหละว่าเออกำลังเดือดร้อนนะไม่มีญาติพี่น้องมีที่เหลือเทียทางเนี้ยบุคคลคนเนี้ยก็คือเข้ามาทักเลย
ครับ
ว่าพี่ไม่ต้องกลัว
อืม
เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่พ้นหนี้
อ๋อ
ที่เป็นหนี้หนูจะทำให้พี่ฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
ทั้งที่เป็นคนรู้จักกันนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่รู้จักนะคะรู้จักกันรู้จักกันดีด้วย
อ่า อ่า
ครับ
รักใครสนิทสนมรู้จักกันดี
อ่าคุณอิ๋วว่าไงครับ
อ่าเขาก็เขาก็ อะไรนะคะ
คุณอิ๋วว่าไงครับให้ให้ทำให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้เนี่ยด้วยวิธีการใดฮะ
อ่าวิธีการคือได้ได้สัมปทานข้าวกล่องจากโรงงานไทยแอโร่ที่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
อ๋อ
อ่ามาเสนอคือมาเสนอเนี่ยอ่า มาเสนอชื่อ จิ๋มนะคะคนผู้เสียหายในชื่อจิ๋มพอดีหนูเนี่ยอ่าเป็นเขาจะมาปรึกษาหนูตลอดหนูก็เลยจะแบบว่ารู้เหตุการณ์เรื่องของเขาทุกอย่าง
ครับ ครับ อ่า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 บอกบอกคุณจิ๋มเขาว่าไงครับ
อ่า คือเขาก็บอกว่าเจ๊ เนี่ยเอ่อพอดีหนูจะฟื้นแล้วหนูจะมีไอ้นี่แล้วคือแบบใช้หนี้ใช้สินแล้วหมดแล้วหนูจะแบบว่าจะลุกขึ้นได้แล้วไม่ล้มแล้วคือเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้จักกันรักกันดี
อ่า อ่า ครับ
อ่ามาสนิทเอ่อทักหนูมาว่าจะช่วยเหลือหนูให้หนูเนี่ยอ่า
อ่า
ได้ข้าวกล่องจากโรงงานครั้งแรกก่อนนะครั้งแรกห้าพัน ห้าพันกล่อง
ครับ ครับ
อืม
อ่าหนูหนูเอารถไปจำนำมาเอ้หนูเอารถไปไว้ไปเข้าไฟแนนซ์อะไรมาเลยแสนสี่
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยคือพอครั้งที่สองต่อมาก็จะมีพวกน้ำ
อืม
คือจ่ายเงินไปแล้วนะแล้วก็จะมีรายการน้ำมาเรื่อยแล้วก็จะมีไข่
อ่า
อ่าเงินค่าสัมปทานเขาจะทำสัญญากันหนูก็ไม่รู้เนาะเขาไปทำกันยังไงแต่บังเอิญคือ
คือคือ เรื่องทำสัมปทานเนี่ยทางทางผู้เสียหายเนี่ยต้องจ่ายเงินก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกถูก
อ่าโอเคจ่ายจ่ายไปเท่าไหร่ครับ
ทำสัญญาเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบว่าพี่ต้องรีบตัดสินใจนะถ้าพี่จิ๋มไม่รีบตัดสินใจเนี่ย ถ้าพี่จิ๋มไม่รีบตัดสินใจเนี่ยคนอื่นจะเอาไปละ
อืม
คือพี่จิ๋มไม่มีเวลานะตรงนี้คือว่ามันเป็นอะไรกำไรที่พี่จิ๋มจะจะได้นะคือคนกำลังหน้ามืดตามัวเนาะพี่
อ่า ครับครับครับ
เออเป็นวันสุดท้ายเป็นอะไรชั่วโมงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมาบีบมาเร่ง
อืมอืม อืม
คือเขาก็หาเขาก็แบบว่าปรึกษาเจ๊เนี่ยสี่ทุ่มแล้วเขาเข้ามาหาหนูเออแบบเจ๊คือหนูยืมตังค์หน่อยอาทิตย์นึง
อ่า
หนูจะเอาไปอ่าลงทุนไข่ตรงเนี้ยห้าหมื่น
ครับ
อ่ะหนูก็ความที่ว่าหนูก็เด็กคนนี้เป็นคนที่ทำมาหากินดีคือน้องคนนี้นะเป็นคนที่นิสัยดีมาก
อ่าสรุปสรุปว่าต้องจ่ายค่าสัมปทานก้อนแรกไปเท่าไหร่ครับจ่ายให้คุณอิ๋วเนี่ยฮะ
ทำมาหากินเอาทุกอย่าง เออเขาเขาจ่ายรวมทั้งหมดอ่ะแสนหกพันอันนี้หนูไม่รู้ว่ามันจ่ายทั้งครั้งไหนเพราะมันหลายครั้งเนาะแต่เขาก็เออ
อ่า อ่านั้นแสนหกพันนะฮะเสร็จแล้วก็ถูกหลอกให้ทำต้มไข่ข้าวกล่องพวกนี้ฮะ
ใช่ ต้มไข่ต้มไข่ที่ยังไม่ทำตอนแรกเนี่ยคือต้มไข่เนี่ย
อืม
อ่าพอดีจิ๋มบอกว่าจิ๋มไม่มีเงินทุนละ
ครับ
อืม
คือจิ๋มไม่มีเงินทุนที่จะสั่งไข่มาถูกไหมคะ
ครับ
กลอุบายเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเลื่อนก่อนก็ได้ไข่อ่ายังไม่ยังไม่ทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาสั่งไข่มาให้ปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนจ่ายทุนออกก่อนออกก่อนจิ๋มถูกไหมคะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
จ่ายทุนให้เพราะจิ๋มบอกว่าเออเจ๊ก็ไม่มีให้แล้วคือเงินเงินทุนหมดแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยและทีเนี้ยก็คือพวกหนูก็เตือนกันแล้วตอนแรกเพราะว่าหนูไปเช็คข้อมูลเช็คประวัติมาว่าบุคคลเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนดีแล้วมันมีประวัติหลอกลวงมาแล้ว
อืม
อ่าทีนี้หนูก็เลยมาเตือนน้องชื่อจิ๋มเนี่ยนะจิ๋มก็บอกว่าพี่หนูเดินหน้าไปแล้วหนูอ่ะเขาบอกเขาจะมาช่วยหนูเขาจะมาช่วยหนูช่วยเหลือหนูเดี๋ยวหนูลองทำน้ำส่งเขาก่อนเดี๋ยวหนูก็จะได้เงินละหมื่น
อืม
ครับ
ขวดเนี่ยขวดละสิบห้าบาท
อ่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปให้ส่งน้ำถูกไหมฮะ
ใช่ไหม อ่าก็คือนั่นแหละให้ส่งน้ำให้ส่งน้ำก่อนขวดน้ำเนี่ยจิ๋มก็จ่ายตังไปละ
อ่า ครับ อ่า
จ่ายตังค่าขวดน้ำก็จะมีการล่อว่าขวดน้ำที่นี่ถูก อ่าอ่า กล่องโฟมที่จะทำข้าวกล่องเนี่ยสั่งกับหนูเลยบริษัทมันถูกกว่าท้องตลาด
อืม
ขวดน้ำก็ไม่มาพอขวดน้ำไม่มาปุ๊บทำยังไงล่ะคะก็ต้องมัดถุงสิคะอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ
คือเขาจะยื้อทำกลอุบายที่ว่าให้ผิดสัญญากับตรงนั้นเพราะว่าการที่ว่าทำน้ำไม่สวยไม่ทันปุ๊บจะโดนปรับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อ๋อ อ๋อมีค่าปรับด้วย
อืม
อืม
ใช่มีค่าปรับด้วยค่ะ
อ่า
ทีนี้คนคนที่เขาไม่รู้นี่เขาก็กลัวถูกไหมพี่
ครับ
อ่ามีค่าปรับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทวันแรกทำไป พวกหนูก็สะกดรอยตามกันนะนะเหมือนว่าอยากอยากจะรู้ความจริงอะแหละก็คือเราเตือนน้องแล้วน้องไม่เชื่อถูกไหมคะ
อ่า ครับครับ
จิ๋มไม่เชื่อเราก็จะหาความจริงแล้วปรากฏว่าหนูก็เห็นเอาเอาขนน้ำไปเลย ที่บ้านจิ๋มก็ทำทันเอ้เขาก็ทำทันนะหนึ่งหมื่นถุง
อืม
ใส่ขวดไอ้ใส่ถุงด้วยมัดกันใหญ่เลยทำหนูเห็นเขาทำยันสว่างเลยค่ะ
อ่า แต่สรุปแล้วก็คือว่าผิดสัญญาถูกไหมฮะ
ทั้ง ไม่ก็คือเขามาเขามาเอาน้ำไปแล้วนะแล้วเขาไป
อ่า
ตีกลับมาบอกว่าน้ำไม่สวย
อ
เดี๋ยวคือวันนี้
อืมอืม
ืม
ผิดโดนผิดสัญญาแล้ว
ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน
อืม
ให้มาทำใหม่
อืม
ครับ
โดนปรับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแต่จิ๋มไม่มีเงินถูกไหมคะ
ครับ
อืม
เขาก็เลยหลอกให้ทำใหม่อีก
อ๋อ
อ่าพอทำอ่าพอทำใหม่ทีนี้ก็คือว่ามัดถุงแบบสวยอะไรปุ๊บแล้วบอกว่าเจ็ดโมงจะต้องมารับตอนเช้า
อ่า
ครับ
ปรากฏว่าเขาไม่มารับเขามารับสี่โมงครึ่ง
ครับ อืม
อืม
แล้วแล้วมารับสี่โมงครึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าน้ำตรงนี้ที่เอาไปของวันอาทิตย์เนี่ยไปชดเชยค่าปรับของวันเสาร์เข้าใจไหมคะพี่
อ๋อไม่ได้เงินอีก
อืม
อ่าไม่ได้เงินอีกอ่า
อ่ะแล้วแล้วเรื่องมาจุดที่เข้ากล่องเลยฮะที่ว่าเข้ากล่องเนี่ยยังไงฮะ
วันที่ ใช่นี่ค่ากล่องเนี่ยวันที่สามต่อเลยต่อกัน
ครับผม อ่า
อืมอืมอืม
เลย
ครับ
คือน้ำไม่นั่นปุ๊บเขาก็สู้อีกน้องก็สู้อีกความที่อยากได้ตังค์
อ๋อ อ่า
อ่าสู้อีกเพราะว่าลงทุนไปหมดแล้ว
ครับ
อืม
คนงานอะไรแล้วก็สั่งของสั่งหมูสั่งผักสั่งอะไรทุกอย่าง
อ่าเข้าใจครับเข้าใจฮะแล้วสรุปแล้วก็คือทำเท่าไหร่ฮะข้าวกล่อง
ค่ะ ซื้อของ ข้าวกล่องหนึ่งหมื่นกล่อง
โอ้โห
คือแบ่งแบ่งให้พี่สาวสามพันตัวเองรับมาหกพัน
ครับ
อ่า
ครับ
อ่าน้องสาวหนึ่งพันคือกระจายกันในหมู่ญาติอะเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะอ่าและสรุปก็คือเช้ามาปุ๊บเขาบอกว่าหกโมงครึ่งรถจะมาอ่ารถก็มา
อ่า
น้องก็ทำกันทั้งคืนยัน สว่างอะแหละพูดง่าย
ครับ
ๆแล้วตอนที่เขามารับอ่ะเหลืออยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบกล่อง
อ่า
อืม
ที่ยังไม่ได้แพ็ค
ครับ
เขากำลังคือคนเขามีประมาณยี่สิบสามสิบคนเขาก็บอกว่า คือคนชื่อป้างเนี่ยนะที่บอกว่าเป็นเจ๊ที่สัมปทานงานมาเนี่ย มาดูงานบอกว่าอุ้ยไม่ทันแล้วเขาบอกว่าช่วยขนของตรงเนี้ยเก้าพันกล่องขึ้นรถรถยนต์ มันจะมีรถยนต์ไม่ใช่รถบริษัทมารับด้วยรถยนต์แค่แค่แค่สองคัน
ครับ
ครับ
ขนขึ้นรถก็แท้แต่ไม่พอแล้วขนขึ้นก่อนได้ไหมคะเจ๊
อ่า
หนูขอร้องเพราะหนูลงทุนไปเยอะเขาก็อ้อนวอนเนาะมี
อืม
อ่า
คนแก่มีแม่เขาอะไรเป็นลมอะไรกันหมดนะเขาก็อ้อนวอน
อ่าอ่าแล้วยังไงต่อฮะ ครับเวลาเรามีน้อยครับคุณคุณจิ๋มครับ
เอออ้อนวอนว่า ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ทันผิดสัญญาต้องเสียค่าปรับสามแสนห้าพี่
โอ้โห
ก็สามแสนห้าก็คือว่าหนูก็เลยว่าเฮ้ยพอแล้วยุติแล้วให้มันมาเสียค่าปรับก็คือแบบว่าไม่ต้องทำแล้ว
อ่า
เออหนูก็เลยเอาเรื่องไปที่ไปร้องไปไปหาตำรวจกันนะคะ
ครับ
ครับ
ก็คือไม่เราไม่ยอมเสียให้พอคือหมดแล้วเขาก็จมหมดเลย
สรุปสรุปก็คือว่าข้าวกล่องหมื่นกล่องนี่ก็คือเอ่อ
เป็นหนี้เป็นสินเขา ไม่ได้ก็อยู่ทิ้งที่บ้านนะคะ
ทิ้งที่บ้านเงินก็ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้สักบาทเลยสามวันที่ทำลงทุนไป
แถมเพิ่งจะเรียกร้องค่าปรับ
ไม่ได้เลยแล้วก็เสียสัมปทานไปอีกแสนกว่าบาทตั้งแต่เริ่มต้น
ไม่ได้เลย ใช่
แล้วตอนนี้เอาไงต่อครับคุณคุณจุ๋มคุณจิ๋มทั้งหลายเนี่ยฮะ
ถูกค่ะ ก็ตอนนี้คือตอนนี้พอข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยก็ผู้เสียหายหลายคนเริ่มเริ่มเข้ามาหาเริ่ม
อ่
ครับ
ติดต่อมาผมโดนเหมือนกันอะไร
า
โอ
อ้าว
มันรู้สึกเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วก็มีคนตายด้วยตรงนี้เพราะความเครียดเครียดมากเครียดจัดหาทางออกไม่เจอ
้ แล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งความกันไหมครับเนี่ย
ก็เนี่ยหนูจะไป กำลังจะไปโรงพักพญาแมนกันอยู่
ครับผม
ครับ
อ๋อหรือว่าพญาแมนอยู่จังหวัดไหนอะ
ค่ะ
อ่า
จะไปตามเรื่องอีกทีนึงเพราะเมื่อวานเนี่ยเหมือนเหมือนเขาแบบเป็นคดีแพ่งธรรมดาไงแต่นี่ดูแล้วมันมันผู้เสียหายเยอะขึ้น
อ่าอ่า นี่ไม่ต้องหลอกลวงนะ อยู่อยู่อยู่จังหวัด
ช่อโกง
ใช่
อยู่จังหวัดอะไรครับโรงพักพญาแมนนะเดี๋ยวให้นักข่าวตามไปดูครับ
อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ
อ่าเอาละครับก็ครบถ้วนนะครับ
อยู่ตำบลตำบลพญาแมนใช่ไหม
อ่าขอบคุณนะครับคุณจุ๋มครับ
อ๋ออยู่ตำบล อยู่อ๋ออยู่พิชัยเหรอ
อ้าวพี่ชายอุตรดิตถ์
อ๋ออำเภออำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อ่าอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์นะฮะเอาละครับขอบคุณนะครับคุณจุ๋มครับเดี๋ยวส่งนักข่าวตามไปดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ยังไงช่วยจัดการให้หน่อยเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวจะเสนอข่าวให้แล้ว
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะจับกุมได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เออผมก็สับสนคุณจุ๋มคุณจิ๋มเป็นตัวย่อหมดเลย แต่ว่าปัญหาคือนี่แหละ
คือ คือคนคนโทรมาเขาใช้ตัวแทนว่าจุ๋ม
ข้าวเต็มบ้านเลย อ่ะ
คนเสียหายชื่อติ๋ม
เออ
อ่า
สรุปก็คือว่าเสียก้อนแรกไปแสนกว่าบาทเหมือนค่าสัมปทาน
ครับ แสนหกพันใช่
แล้วก็ไม่ได้เงินสักบาทเลยทำอยู่นั่นเอง
ครับ
ทำน้ำทำข้าวกล่องปัญหาคืออะไรต้อง ไปกู้หนี้ยืมสินเขาเอารถเข้าไฟแนนซ์มาซื้ออย่างที่เห็นนะกระทะหม้อไหเพราะมันเป็นหมื่นกล่องอะ
ใช่
เขาเรียก
เป็นล้านแล้วนะ
ข้าว หมูสรุปแล้วเสียหายเขาบอกว่าเป็นล้านเลยนะ
ครับ อืม
ใช่เป็นล้านแน่นอน
เตรียมจะเรียกค่าเสียหายเป็นล้าน
คน
แค่ค่าวัตถุดิบนี่ก็โอ้โห
คนงานอีกยี่สิบคน
แล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอน
และเกณฑ์คนมาเกือบทั้งหมู่บ้านเลยมั้งนะญาติพี่น้องช่วยกันนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เออดูสินะคนเรามันก็ไปหลอกกันได้นะ
โอ้โห น่าสงสารมาก ครับ
เดี๋ยวตามต่อแล้วกันนะว่าไปแจ้งความกันยังไง
เขาเรียกว่า สิบแปดมงกุฎข้าวกล่อง
เออ
พวกสิบแปดมงกุฎข้าวกล่อง
นี่คนรู้จักกันด้วยนะเนี่ย
มันคิดได้ยังไงนะ
นี่คนรู้จักกันด้วยนะเนี่ย
เออมันคิดได้ยังไงวะเนี่ยเออนะ
ครับ สิบแปดมงกุฎจริงๆสรุปแล้ว
เออโอ้
ครับ
แก๊งข้าวกล่องอาละวาด
โห
ครับ
แกงเขากล่อง
ครับ
เอาเอา